อีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับ Co-payment ค่ะ Co-payment คือการมีส่วนร่วมจ่ายนะคะ ระหว่างผู้เอาประกันกับบริษัทประกันค่ะ ในกรณีที่เรามีการเคลมสินไหมค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในประกันสุขภาพค่ะ กรมธรรม์นะคะที่มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะ ได้ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าผู้เอาประกันนะคะจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายค่ะ ในกรณีที่เคลมเข้าเงื่อนไขของบริษัท มาถึงตรงนี้นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ คนที่ซื้อประกันทุกคนนะคะจะไม่ได้โดน Co-payment ตั้งแต่ปีแรกนะคะ เพราะ Co-payment จะมีผลบังคับใช้ในกรณีที่เป็นปีต่ออายุค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปีนี้คุณเพิ่งซื้อประกันใช่ไหม แล้วคุณก็เคลมของคุณตามปกตินะคะ ที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไข แปลว่าปีที่สองนะคะ คือปีต่ออายุคุณก็ยังได้เคลมได้ตามปกติค่ะ แต่ในอีกทางหนึ่งคือ ถ้าปีแรกที่คุณซื้อประกัน แล้วคุณเคลมเยอะมากเลยปีเนี้ย เคลมจนเข้าเงื่อนไขเนาะของ Co-payment ค่ะ ปีต่ออายุคือปีที่สองค่ะ คุณจะต้องโดนมีส่วนร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเคลมครั้งต่อไป นั่นแปลว่าการ Co-payment จะไม่โดนทุกปีนะ มันจะโดนแบบปีเว้นปีอะแบบเลวร้ายจริงๆ เช่น ปีนี้เราไม่เคลมเยอะ ปีที่สองเราก็จะไม่โดน Co-payment แต่ปรากฏปีที่สามเราเคลมเยอะเข้าเงื่อนไข Co-payment ปีที่สี่เราก็จะโดนแบบว่าต้องมีส่วนร่วมจ่ายแบบนี้เป็นต้น ใครสงสัยนะคะ พิมพ์มาไว้ แล้วเงื่อนไขของไอ้ Co-payment เนี่ยมันต้องเคลมยังไงเหรอ ตามที่บอกเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคน แต่วันนี้ขอโฟกัสที่เรื่องหนึ่งก่อนค่ะ ก็คือคำว่า simple disease ทุกคนได้ยินบ่อยมากเลยนะคะว่าเอ๊ะมันคืออะไร simple disease นะคะ ก็คือจะเป็นโรคที่เราพบได้บ่อยๆเลยเนี่ยก็คือโรคหวัดเป็นต้น ถ้าวันหนึ่งเราเป็นไข้หวัดเราอยากจะนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ เรานอนไม่ได้หรอ คำตอบก็คือนอนได้นะคะ ถ้ามีความจำเป็นทางการแพทย์ แล้วทีนี้ค่ะ ความจำเป็นทางการแพทย์นั้นคืออะไร โรงพยาบาลจะมองค่ะว่ามีอย่างเช่น ถ้าเรามีไข้ อุณหภูมิในร่างกายเรานะคะ จะต้องสูงไม่เกิน สามสิบเก้า องศา ถ้าเกิน สามสิบเก้า เมื่อไหร่ แอดมิดได้เลย สอง ความดันโลหิต ความดันที่ปกตินั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ แปดสิบ ถ้าเกินกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ เขาก็จะมองว่าผิดปกติและจะพิจารณาร่วมด้วยนะคะ และตัวที่สามค่ะก็คือออกซิเจนในเลือด ปริมาณออกซิเจนอิ่มตัวในเลือดนะคะ ปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่น้อยกว่านี้นะคะ ถือว่าผิดปกติ ถ้าเข้าเงื่อนไขดังนี้ค่ะ คุณหมอจะต้องให้เรานอนโรงพยาบาลแล้วค่ะ อันนี้มันจะไม่ใช่เป็น simple disease ละ มันจะกลายเป็น common disease ละ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะมาคุยกันนะคะสรุปอีกสักครั้งนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ โรคเจ็บป่วยเล็กน้อยทั่วไปที่เข้าเงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่าย Co-payment นะคะ มีลักษณะให้สังเกตง่ายๆ สาม อย่างค่ะ หนึ่ง อาการไม่รุนแรง ไม่มีภาวะแทรกซ้อน ไข้สูงแต่ไม่เกิน สามสิบเก้า องศา หายใจได้ตามปกติ ระดับออกซิเจนในเลือดปกติ ความดันเลือดก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ สอง เป็นโรคที่รักษาง่ายไม่ซับซ้อน เราสามารถรักษาด้วยยาสามัญประจำบ้าน หรือรักษาด้วยตัวเองได้ สาม เป็นโรคที่พบได้บ่อยในทุกเพศทุกวัย เมื่อมีอาการเหล่านี้นะคะ แล้วเราเข้ารับการรักษาพูดง่ายๆคือมีการแอดมิดนะคะ ตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไปต่อปีกรมธรรม์ แล้วก็มีการเรียกร้องสินไหมตั้งแต่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของเบี้ยประกันของสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพฉบับนั้นๆ ปีต่อไปคุณจะเข้าเงื่อนไข Co-payment นั่นก็คือต้องมีส่วนร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเคลมครั้งต่อไปค่ะ